สวัสดีค่ะเมญ่ารวิสรานะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งคำถามเข้ามาถามเมญ่านะคะ เดี๋ยวจะทยอยทำให้นะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ร่วม enjoy กับคำตอบของเมญ่าในวันนี้นะคะมาค่ะ
ขอวิธีครองรักของพี่เมญ่าหน่อยได้ไหมคะ
เมญ่าเชื่อความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคน มันเป็นเรื่องของคนหลายๆคน คนเรารักกันนะคะโอเคมันเริ่มต้นจากคนสองคนเนาะพอต่อไปจากนั้นเสร็จปุ๊บอะมันจะเป็นเรื่องของการที่หนึ่งเลยก็คือพ่อแม่ล่ะ ครอบครัวเขาสองก็คือเพื่อนฝูงเขา และสามก็คือตัวเขา คุณจะต้องคิดว่า คุณสามารถทำให้เขามีความสุขในทุกๆขณะที่เราอยู่กับคนสามคนนี้ได้ไหม ถ้าเราสามารถอยู่กับคนสามคนนี้ได้ และเขาก็มีความสุข และเราก็มีความสุขที่เราจะทำมันจะเป็นสิ่งที่เราอะสามารถครองรักได้อย่างยืนยาวนานมาก เชื่อไหมคะว่าเมญ่าเนี่ยตอนแรกๆก็กลัวมากนะพ่อกับแม่ของแฟนเนี่ยคงไม่น่าจะยอมรับเพราะตัวเราเป็นแบบนี้อะเนาะแต่สุดท้ายเขา welcome เรามาก แล้วมันก็เป็นการที่เราแบบอุ้ยเราได้พิสูจน์ตัวเราเอง แล้วก็พิสูจน์ว่าลูกของเขาคบกับเราแล้วเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น และก็สุดท้ายที่ท้ายที่สุดก็คือตัวเขา เราจะคอย support เขาในทางที่ดีเสมอ ส่วนตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วก็จะคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ ถ้าเธอทำแบบนี้เธอจะเป็นแบบนี้ แต่ในที่สุดเราก็จะปล่อยให้เขาตัดสินใจ เราไม่ใช่เจ้าของชีวิตใคร แฟนก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง เราต้องเคารพในการตัดสินใจของเขา และที่สำคัญก็คือเราต้องรักตัวเองด้วย
พี่เมญ่าโชว์ตัวแฟนหน่อยได้ไหมคะ
นี่เธอเอาจริงๆไม่ได้ เราอยากให้เขาอยู่เป็นส่วนตัว เธอเชื่อไหมว่าเราเคยลงรูปเขาครั้งหนึ่งอะแล้วก็กลายเป็นว่ามิตรรักแฟนเพลงแอดกันน่าดู เราก็เลยไม่อยากให้เขาเพราะเราก็คุยกับเขาว่าอยากจะเปิดตัวไหมอยากจะอะไรไหมเขาบอกว่าเขาอยากอยู่เป็นส่วนตัวมากกว่า เอาไปว่าเขาพร้อมเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกด้วยแล้วกันเนาะ
พี่เมญ่าเคยมีคนที่สำคัญที่สุดอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาในสิ่งที่เรายังไม่ได้พูดค่ะ
คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเมญ่าก็คือคุณแม่ แต่ถามว่ามีสิ่งไหนไหมที่ยังไม่ได้บอกแม่ว่าเราไม่เคยบอก เมญ่าเป็นคนพูดตรง ไม่ว่าเราจะรู้สึกอะไรเราคิดอะไรเราจะบอก อยากจะฝากทุกคนนะ ถ้าวันนี้คุณมีคนที่คุณรักอะ ถ้าคุณมีคนที่คุณรักจริงๆ คุณต้องกล้าที่จะไปบอกเขาในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องดี เรื่องร้าย ถ้าเขาเป็นคนที่คุณรัก และเขาก็รักคุณ เขาต้องพร้อมที่จะรับฟังคุณเสมอค่ะ
พี่เมญ่าเคยมีของสะสมที่ชอบเก็บไว้จนทุกวันนี้หรือไม่คะแล้วมันคืออะไรเอ่ย
นี่พูดจริงๆไม่รู้ว่าจะหาว่าโกหกหรือเปล่านะ เราเป็นคนไม่มีของสะสมเลย เพราะเราเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของหรือว่าอะไรทั้งสิ้น ของชิ้นไหนที่เมญ่าจะเลือกสะสมและเมญ่าสะสมอยู่นะเมญ่าคิดว่าน่าจะเป็นความทรงจำทั้งดีและไม่ดีเมญ่าสะสมเก็บไว้ค่ะเพื่อที่เป็นเครื่องทั้งอุทาหรณ์สอนใจเราและก็เป็นเครื่องมือในการให้กำลังใจเราค่ะ
ไม่ใช่เครื่องรางของขลังเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>